สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบห้ากันยายนวันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อครับเหลือเวลาอีกแค่สี่วันครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีมิถุนภพเรือนปุตตะอยู่ในตำแหน่งตรีโกณลัคนาโคจรเข้าสู่เรือนอริในราศีกรกฎจะมีคนที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปในมุมอับเนี่ยอยู่สามราศีนะครับ ก็คือราศีกุมราศีสิงห์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งราศีจำไม่ได้นะครับก็ ระมัดระวังเพราะดาวพฤหัสบดีคือเป็นคนแค่สามราศีที่โชคไม่ดีที่ดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งเสียแต่คนราศีกุมยังถือว่าโชคดีที่สุดในบรรดาสามราศีสีที่เสียก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรในเดือนอริอริเนี่ยยังหมายถึงสิ่งที่มันยัง คือก็เรียกว่าพอมันเกิดปัญหาอุปสรรคหรือความยุ่งยากเนี่ยครับมันยังไม่ถึงกับความเสียหายเพราะว่ามรณะคือความเสียหายภพวินาศคือการพังทลายแต่อริคือการแค่แจ้งปัญหาเกิดขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเราแก้ได้มันก็จบมันยังไม่เสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยอริถือว่าอ่อนที่สุดแล้วนะครับยังไงก็เราอย่าเพิ่งตกใจจนเกินไปเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ว่าด้านดีด้านเสียมีไหมด้านดีเนี่ยหรือมีแต่ด้านเสียนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังสำหรับคนราศีกุมลัคนากุมครับ จุดกำเนิดตนุราศีกุมในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศี กุมตรงนี้ คืออย่างนี้ครับผมอยากจะบอกว่าอันนี้เป็น อี พี ที่สองเนาะ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีปุตตะเข้าสู่เรือนอริวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สองเดือนครึ่งนะครับอยู่ในราศีกรกฎเนาะและตำแหน่งอุดและมหาอุดถือว่าดีใช่ไหมเป็นทุกขลาภนะครับมีด้านดีด้วยนะแต่เขาจะโคจรถอยหลังวันที่ยี่สิบสามธันวาใช่ไหมแล้วเขาจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎอย่างถาวรเนี่ยอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในกลางปีหน้านะครับก็รออันนั้นจะเป็นประมาณแปดเดือนนะครับที่อยู่ในราศีกรกฎเนาะแต่ตอนนี้อยู่แค่กรกฎแค่สองเดือนครึ่งคำว่าสองเดือนครึ่งเนี่ยมันหมายถึงการชิมลาง ชิมลางว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆเอ่อให้เราได้เห็น หรือหรือว่าอาจจะเป็นด้านเสียก็ได้นะครับให้เราได้เห็นก่อนล่วงหน้าสองเดือนครึ่งแล้วเราเข้าไปปรับใช้อีกทีหนึ่งคือตอนอ่าครั้งใหญ่ตอนกลางปีหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามาทำความเข้าใจกับดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎภพอรินิดนึงก่อนนะครับ อริคือปัญหาอริคือความยุ่งยากคือความวุ่นวาย แต่ถ้ามันแก้ได้มันก็จบแต่ถ้าแก้ไม่ได้มันจะเป็นลักษณะของอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นครับอุปสรรคปัญหาแก้ได้ไหมถ้าแก้ได้จบถ้าแก้ไม่ได้มันก็จะไปต่อที่โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความนะครับสิ่งที่เป็นสามตัวสำคัญคือหนี้สิน สุขภาพแล้วก็คดีความเนี่ย ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ไกลจากตัวเรา แต่มันเจ็บหนักไม่หยอกเลยนะครับคือหมายความว่า เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอย่างผมป่วยอ่ะผมรู้ตัวดีคือเหมือนเป็นไทรอยด์ครับแต่ว่ายังยังโชคดีที่มันไม่ใช่โรคร้ายแรงนะครับเป็นโรคที่แต่ถ้าปล่อยไว้มันจะร้ายแรงนะครับแต่ว่าถ้าเรากินยาเรารักษาเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรง ก็ถือว่าเป็นแค่โรครำคาญประมาณนั้น ก็ถือว่าเนี่ยการป่วยเนี่ยการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้ผมเห็นด้วยที่สุดนะครับต่อให้เรามีเงินท่วมหัวแต่เราป่วยอะครับมันไม่มีความสุขนะเงินมีอยู่เราจะใช้เราจะอะไรมันก็ใช้ดูเหมือนจะมีความสุขครับแต่มันไม่มีความสุขเพราะว่ามันไม่มีอิสรภาพอะไรบางอย่าง การป่วยคือการเจ็บนะครับป่วยคือเจ็บมันเจ็บในในร่างกายของเราเนี่ยเออดังนั้นเนี่ยต่อให้มีเงินเราจะรักษาให้มันหายเจ็บก็ไม่ได้ นะครับดังนั้นเราเราต้องเข้าใจคือบางอย่างมันอาจจะโอเคมีเงินรักษาหายได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะหายทุกโรคและมันไม่ได้แปลว่าจะหายแบบเป็นปลิดทิ้งในวันเดียวหมายถึงว่าฉันจ่ายปุ๊บแล้วเงินเงินเอาไปลงเสร็จปุ๊บแล้วได้ยามากินหายเลยวันนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะครับเนี่ยผมรู้ตัวดีขนาดเราต้องจ่ายเงินอยู่เรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยมันก็ยังไม่หายสักทีรักษาเป็นปีแล้วก็ยังไม่หาย ซึ่งเขาบอกว่าประมาณมีมีมีลูกค้าเคยบอกอยู่ว่าเขาอะเคยเป็นสี่ปีเนี่ยกว่าจะรักษาหายอะคุณคิดดู คือนานมากเลยอะเรารู้สึกปีเดียวเราก็รู้สึกว่ามันนานแล้วนะแต่อันนั้นนะสี่ปีอะคิดดูบางคนก็บอกว่าแต่แต่หมอเขาบอกว่าประมาณ สองถึงสาม ปีก็จะหายนะครับอ่าอันนี้แล้วแต่คนไม่เหมือนกัน เห็นไหมคิดดูว่ามีเงินรักษาแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่าหายแบบทันใจเราเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้คือถูกต้องเพราะว่าการไม่มีเงินแต่มีมีความไม่ป่วยอ่ะเราก็เอาแรงงานเราเนี่ยไปแลกเงินมาได้แต่ถ้าเราป่วยอะครับต่อให้เรามีเงินเราก็ไม่มีความสุขอยู่ดี จะหาเงินก็ไม่ได้นอนอยู่เฉยๆบนเตียงเนี่ยคือมันบางทีนะบางคนอ่ะ มันมันก็รู้สึกว่าชีวิตมันหดหู่เนาะอะไรแบบนี้จะไปไหนมาไหนก็ลำบากเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันแลกกับเงินไม่ได้หรอกเงินเนี่ยไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ถ้าป่วยเจ็บอ่ะเมื่อไหร่มันจะหายก็ไม่รู้อันเนี้ยต่อให้มีเงินท่วมหัวแต่ก็รักษามันยังไม่หายในตอนเนี้ยเข้าใจไหมครับมันก็ต้องใช้เวลานั่นแหละก็เลยบอกว่ามีเงินยังยังถือว่า ยังไม่เท่ากับการที่ไม่เจ็บไม่ป่วยครับมันแลกกันไม่ได้เนาะ เสียดายที่มันแลกกันไม่ได้ โอเค บางคนเนี่ย หามรุ่งหามค่ำทำงานสุดฤทธิ์สุดเดช มีโฆษณาหนึ่งเห็นแล้วสะเทือนใจมาก มีผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งโอ้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเลยทำงานหามรุ่งหามค่ำ กินนอนไม่เป็นเวลา นอนวันละสามชั่วโมง สุดท้ายป่วยเป็นมะเร็ง อืม เงินที่หามาได้รวยล้นฟ้าเนี่ยนะครับ ก็รักษา ไม่ได้หายในเร็ววัน หรือไม่รู้ว่าเขาเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องเล่าหรือเป็นแค่โฆษณาก็ไม่ทราบ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นโฆษณา เราก็เลยไม่รู้ เห็นไหมครับ เออ ผมพูดอาจจะสะเทือนใจหลายๆคนเนาะ ต้องต้องขออภัย แต่หมายความว่า การไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐจริงๆ เพราะตัวผมเองก็ป่วยนะครับ การไม่ป่วยจะดีกว่านะ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย อริเนี่ยคือโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะต้องเจอ แล้วก็ หนี้สินคดีความนะครับ หนี้สินเนี่ย อันเนี้ยหลีกหนีไม่พ้นเลย หลายคนเวลาเจออริจะเจอหนี้สินครับ บางทีไม่ไม่ค่อยป่วยเจ็บหรอก แต่หนี้สินมาอันดับแรกนะครับ บางคนเป็นหนี้สินกันอันดับแรก อันดับสองคือเจ็บป่วย คดีความน้อยมาก แต่ก็เป็นง่ายนะ มันจะมาจากหนี้สินนั่นแหละครับ มันจะมาจากเรื่องเงินนั่นแหละครับ ตัวดีเลย ที่จะ คือเงินไม่เข้าใครออกใคร ปัญหามันมักจะมีการขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ ส่วนใหญ่เลยการฟ้องร้องคดีเนี่ย มันส่วนมากมันจะเป็นลักษณะของการข้อพิพาทเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง โอเค ดาวพฤหัสบดีมาจากราศีธนูกับราศีมีน ราศีธนูคือภพลาภะ ราศีมีนคือภพกดุมภะ เห็นไหม เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องดูก็รู้ เห็นไหมครับ การเงินไปตกเรือนอรินะครับ มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเอาเงินไปจ่ายรักษา สอง อ่า หนี้สินคือกดุมภะอริ คือหนี้สินแน่นอน ไอ้คือดวงหนี้สินเนี่ยกดุมภะอริ อย่าเป็นหนี้ถ้าไม่จำเป็น คือเป็นหนี้ได้นะครับ หนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ก็เป็นดาบสองคม คือก็น่ากลัวเหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าบริหารหนี้ได้มันไม่ยากหรอกครับ แต่ถ้าบริหารหนี้ไม่ได้ คนเราไม่รู้อนาคต อย่าคิดว่าวันนี้เรามีเงินจ่าย แต่อนาคตเราไม่รู้หรอก เพราะบางคนผ่อนบ้านเนี่ย สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วถามว่า ยี่สิบ สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย โอเค เราอาจจะถึงเกษียณระวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ คุณแน่ใจเหรอว่ามันจะเป็นไปตามที่หวังจริงๆ มันจะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ระหว่างทางคุณจะไม่ตกงานเลยจริงๆนะ จริงเหรอครับ แต่ก่อนอาจจะใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย โอ้โห เรื่องของการโดนเลย์ออฟพนักงานเนี่ย เป็นว่าเล่นเลยนะครับ เออ แต่อาจจะไม่เจอเราก็ได้ แต่แค่ให้ระวังเอาไว้ว่าอนาคตเริ่มไม่เสถียรแล้ว อย่าไปคาดหวังอะไรกับอนาคต อนาคตเป็นสิ่งเลื่อนลอยที่สุด ผมบอกเลย เป็นสิ่งที่ไว้ใจไม่ได้ที่สุด เพราะในสิ่งที่เราเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิด ในสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้ อนาคตอาจไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เช่น เราบอกว่าอาจารย์ถามตอนเด็กๆทุกคนจะตอบ อ่า จะชอบตอบว่าผู้ชายอยากเป็นทหาร ตอน ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร อ่ะ ให้พูดทีละคน ผู้ชายส่วนใหญ่จะบอกว่าอยากเป็นทหาร ผู้หญิงส่วนมากบอกว่าอยากเป็นนางพยาบาล ถามว่าโตขึ้นมามีใครเป็นทหารกับพยาบาลไหมครับ คือแทบจะไม่มีอะครับ มีแต่น้อยมาก นอกนั้นเนี่ยธุรกิจส่วนตัว หรือไม่ก็เป็นครูกันซะส่วนใหญ่ อันนี้หมายถึงแถวบ้านผมมันจะชอบเป็นครูกันเยอะ แล้วก็ เป็นอะไรอะ คิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายเยอะเพราะว่ามันอิสระดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานประจำ เนี่ยถามหน่อย ทหารกับพยาบาลเนี่ยกี่คนอยากจะรู้ที่ที่ได้เป็นจริงๆนะครับที่บอกตอนเด็กอยากเป็นเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้บอกว่าอยากเป็นตอนเด็กนะแต่ตอนโตได้เป็นอืมมันสับทางกันเพราะว่าคนเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆมองภาพเราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะอนาคตอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแต่คนแต่คนที่เป็นตอนเด็กๆนะครับส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ย มันมองอนาคตไกลมากเลยเพราะว่าตอนเด็กกว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าจะได้ทำงานมันคือไกลมากเลย มันก็เลยเลือนลางดังนั้นเด็กก็ตอบไปตามสัญชาตญาณที่เห็นสิ่งที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็ถนัดแต่ตามจริงมันไม่ใช่อ่ะพอถึงเวลาแล้วมันเปลี่ยนได้ตลอดถูกปะเออแล้วเอาอะไรมามั่นใจว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่เราวางแผนไว้ขนาดวางแผนนะรอบคอบนะมันก็ไม่เป็นอย่างที่หวังเพราะชีวิตเรามีจุดเปลี่ยนเยอะมากผมบอกเลยว่าจุดเดียวที่น่ากลัวที่สุดคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคือดาวมฤตยูนี่แหละครับเนี่ยมันเข้าตำแหน่งพันธุเนี่ย พันธุเนี่ยคือรากฐานของความมั่นคงแล้วเจ็ดปีอะครับเจ็ดปีผมอยากจะบอกให้ว่าเจ็ดปีที่คุณเนี่ยจะต้องมีการผันผวนเรื่องของความมั่นคงมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยดูเหมือนจะมั่นคงแต่วันนี้นะแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้เนี่ยมันไม่มันจับทิศจับทางยากมากเลยดังนั้นเนี่ยอย่ามั่นใจอะไรจนเกินเหตุอย่ามั่นใจอะไรจนเกินเบอร์เพราะว่าทุกอย่างอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้น guideline จากโหราศาสตร์เนี่ยดูได้เป็น เป็นอย่างหนึ่งที่สามารถดูได้แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่เพราะคนเราอะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ชีวิตของมนุษย์มีการคิดมีการเลือกมีการตัดสินใจวันนี้ตัดสินใจแบบนี้พรุ่งนี้ตัดสินใจใหม่อีกแบบหนึ่งแต่โชคดีที่คนราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่เด็ดขาดหน่อยนึงแต่คุณเป็นคนคิดเยอะคิดเยอะและเด็ดขาดตัดสินใจด้วยความรอบคอบอันนี้คือโชคดีที่คุณเกิดมาถูกจุดแต่ไม่ได้แปลว่าจะตัดสินใจได้ถูกเสมอเพราะว่าดวงดาวดาวประจำตัวไปสถิตที่ไหนมันจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยมั่นคงจริงๆไหมหรือมั่นคงแค่ตอนแรกแต่สุดท้ายก็ลังเลอยู่ดีอันนี้ก็สามารถรู้ได้เลยนะครับไม่ได้แปลว่าคนกลุ่มทุกคนจะตัดสินใจได้อย่างลึกซึ้งอย่างแบบ ทุกอย่างเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่มันมีแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มันจะตัดสินใจได้ตรงดีแต่ไม่ใช่แปลว่าจะตัดสินใจตรงได้ทุกคนเพราะทุกอย่างอยู่ในดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมันกระจายดวงมันกระจายออกไปดาวมันกระจายออกไปมันไม่ได้อยู่ในกระจุกอยู่ที่เดียวนะครับคนกุมเนี่ยส่วนใหญ่นับเป็นคนส่วนใหญ่คือคนที่ตัดสินใจได้ดีนะครับคิดก่อนวางแผนก่อนแล้วก็ตัดสินใจได้ดีอันนี้คือดีแบบภาพรวมใหญ่ๆแต่เอาเข้าจริงๆตัวตนของคนแต่ละคนเนี่ยแบ่งแยกเลยครับบางคน ดูเหมือนจะดีเหมือนเมื่อกี้บอกว่ามั่นคงในการคิดในการกระทำแต่สุดท้ายก็ลังเลทีหลังก็อาจจะมีการเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันในบางคนนะครับแต่เป็นส่วนน้อยนะแต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้การันตีอะไรทุกอย่างนะครับก็ต้องไปดูระบุดวงส่วนตัวนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนลาภกับเรือนการเงินก็จะหมายถึงหนี้สินซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็คดีความก็ต้องมาระวังเพราะโลภมากเกินไปไปตกเรือนอริก็จะหมายถึงภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของความเสี่ยงเสี่ยงทั้งหลายอ่ะก็ลดน้อยลงหน่อยเพราะราหูไปเกษตรมันกล้ามันอยากได้จนเต็มที่เลยสุดท้ายมันจะพลาดนะครับราหูคือหลงทางผิดทางนะครับก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกอริละ นะครับก็ต้องระมัดระวังดาวเสาร์ก็วินาศเนี่ยมาถอยทับตัวแล้วถามว่าวินาศทับตัวถึงจะได้องค์เกณฑ์ก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็เกือบอะเกือบที่จะเหมือนกับสิ้นไรไม่ตอกอะเข้าใจป่ะครับเพราะว่าหมายถึงไม่ได้หมายถึงคนนะหมายถึงว่าถ้าคุณยังลุ่มหลงสุดๆไปเลยอะสุดท้ายคุณจะสิ้นลายไม่ตอกในสักวันหนึ่งระวังครับเพราะมันเป็นดาบสองคมสี่เดือนครึ่งเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินใจทำอะไรใหญ่ๆเด็ดขาดเพราะราหูมันจะจูงเราไปครับเออราหูมันจะจูงไปบีบมือกัดปากเอาไว้อย่าพึ่งลงทุนหนักลงทุนได้แต่เบาๆอย่าหนักถ้าหนักเมื่อไหร่เตรียมตัวเลยครับคุณจะ ทุกอย่างมันจะสูญเสียไปหมดเลยอะระวังเพราะภพวินาศแปลว่าพังทลายนะครับ แล้วมาทับวาสนาวาสนาพังทลายนะครับอย่าลืมน่ากลัวนะแต่เสาราหูโอเคได้มิตรใหญ่มีคนช่วยเหลือมีกันเหมือนกับว่าเราจะได้รวยอ่ะเออหลายคนจะทายว่ารวยแต่วินาศเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่มันเป็นดาบสองคมอะครับพูดง่ายๆเหมือนเราแขวนพระเครื่องที่รู้สึกว่าพระองค์เนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยใครแขวนก็รอดแต่ลองทำชั่วดูสิครับแล้ว พระนั้นจะช่วยคุ้มครองได้จริงไหมคือต่อให้วัตถุมงคลใดๆก็ตามอยู่กับคนชั่วแขวนอยู่บนคอคนชั่วครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับหินที่มาถ่วงคอหนักเปล่าๆไม่ต้องพกหรอกพกไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าพุทธคุณไม่เหลือแล้วเพราะว่าพุทธคุณจะอยู่กับคนที่มีความดีเขาเรียกว่า ก้อนหินน่ะจับไว้อ่ะมันก็เป็นพลังได้ก้อนหินก้อนหนึ่งที่จับขึ้นมาจากกลางทางนะครับถ้าอยู่กับคนดีมันก็มีความดีงามของมันแต่ถ้าเป็นคนชั่วต่อให้จับกำเพชรกำพลอย มันก็เป็นแค่หินก้อนหนึ่งที่มีความสวย แต่สวยใสไร้สมองครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การใช้เป็นอยู่ที่คุณธรรมของคนไม่ได้หมายถึงอยู่ที่คุณค่าของตัวมันที่เราเห็นจากคนอื่นแต่คนอื่นคือคนอื่นเราคือเราเมื่อมันอยู่กับตัวเรามันจะดีหรือมันจะชั่วมันจะร้ายสิ่งที่มันจะได้อะมันจะดีหรือมันจะร้ายอะมันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราทำดีหรือเราทำชั่วถ้าเราทำดีมันก็ได้ดีถ้าทำชั่วมันก็ได้ชั่วก็แค่นั้นนะครับเนาะดังนั้นเนี่ย การที่มีที่พึ่งก็ดีแต่เราอย่าไปพึ่งมันมากจนเกินไปเพราะมันคือการลุ่มหลงมัวเมานะครับทีนี้ต่อไปดาวเสาร์กับราหูเบียนกับดาวมฤตยูเสาร์เบียนกับดาวมฤตยูตนุเบียนกับพันธุคือความมั่นคงจะเกิดความสั่นคลอนทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมั่นคงนะครับเจ็ดปีนี้จะไม่ค่อยมั่นคงเราเก็บ บางคนเนี่ย อาจจะ เพิ่งจะมาเก็บเพื่อจะได้อสังหาเนี่ยในหลังโควิดมาเนี่ยซึ่งจะยากมากเลยครับเพราะว่าความมั่นคงเกิดมฤตยูคือการพลิกผันบางทีอ่ะได้ไปต่างถิ่นเอางี้นะ ใครอยากได้บ้านเนี่ยใครอยากได้ ชีวิตที่ดีอะครับต้องไปต่างถิ่นอันนี้จะเหมาะเพราะดาวมฤตยูเข้าเรือนพันธุเนี่ยผมทายกี่คนก็ถูกคือจะไม่ได้อยู่ถิ่นเกิดจะไม่ได้อยู่ในปัจจุบันที่อยู่ที่ปกตินะครับมันจะต้องมีการ move ตัวเองออกไปดังนั้นเนี่ยรบกวนทำตามนี้ด้วยถ้าอยากดีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าให้ไปอยู่ต่างถิ่นให้ย้ายถิ่นนะครับไปทำงานต่างถิ่นแล้วเราจะได้โอกาสได้ความมั่นคงอะไรบางอย่าง เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาแล้วแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะไรเลยคุณก็เตรียมตัวผิดหวังอกหักรักคุดไปเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่า มฤตยูก็จะเปลี่ยนให้คุณไม่สามารถพลิกคือมันจะพลิกผันตลอดเวลาอีกสามปีครึ่ง สามปีครึ่งเลยนะดังนั้นเนี่ยคุณจะยังไม่มีความมั่นคงใดๆเกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็แก้ให้ถูกจุดนะครับทำให้ถูกทางแล้วมันก็จะดีนั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ